ต่อ อี พี สาม
ฮ่าฮ่าฮ่าป่านนี้อีเด็กนั่นคงร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือดแล้ว มั้งคะคุณป้า สมน้ำหน้าอยากเผยอหน้ามาชูคอดีนัก
จัดการสั่งสอนพอหอมปากหอมคอ ก็พอหนูรำพึง เดี๋ยวตาแจ็คจะอาละวาดเอา
รำพึงออกมาคุยกันให้รู้เรื่อง
ไว้ พี่แจ็คสันเข้ามาแบบนี้ได้ยังไงคะ คุณพ่อคะช่วยด้วย
ไอ้เจสันนี่มันมันกู มึง抓的应该破อาวุธเข้ามา 看我不理不也。
ผู้ใหญ่ที่ทำตัวสวะ ร่างกายคนไม่มีทางสู้ผมไม่นับถือ เธอสั่งคนไปพังร้านเมชันใช่ไหม สั่งลูกน้องไปทำร้ายเพื่อนเมชันใช่ไหม
ตาแจ็ควางลงเดี๋ยวนี้ แกจะยิงน้องเหรอ แกเสียสติไปแล้วหรือไง
แม่ก็รู้เห็นเป็นใจใช่ไหมครับ แม่ยอมให้ผู้หญิงจิตใจอำมหิต คนนี้ทำร้ายคนที่ผมรักได้ยังไง วันนี้ถ้าไม่ได้เลือดมันมาล้างตีนเจนผมไม่กลับ
这门，可以这门的过去兰宁。
กาดนับสิบคนวิ่งเข้ามาล้อมแจ็คสัน ลูกน้องแจ็คสันก็วิ่งเข้ามาประจันหน้า ปืนทุกกระบอกเล็งใส่กัน บรรยากาศตึงเครียดจนแทบขาดผึง
เอาสิใครกล้ายิงขอลองดู แต่กระสุนนัดแรกของกู จะเจาะกะโหลกลูกสาวมึงก่อน
พ่อขาช่วยรำพึงด้วย พี่แจ็คสันเขาเอาจริง
หยุดแจ็คสัน มันต้องการอะไร
จำใส่สมองพวกคุณทุกคนไว้ เจนจิราคือภรรยา ที่ถูกต้องตามกฎหมายของผม เราจดทะเบียนสมรสกันแล้ว สินสมรสครึ่งหนึ่งของผมเป็นของเขา
วาย ตา ตาแจ็ค แก แกทำอะไรลงไป
และถ้ารำพึงหรือใครหน้าไหน กล้าแตะต้องเจนอีกแม้แต่ปลายเล็บ ครั้งหน้าผมจะไม่มาคุย แต่ผมจะส่งระเบิดมาลงกลางบ้านหลังนี้ ให้มันหายไปจากแผนที่ประเทศไทยจำไว้
โรงพยาบาลเอกชน
อีเจนมึงจะร้องไห้ทำไมเนี่ย กูยังไม่ถุย แค่หัวแตกแขนร้าวแล้วก็ หน้าบวมนิดหน่อยเอง เดี๋ยวก็สวยเหมือนเดิมแล้ว
ฮึกมึงเจ็บขนาดนี้ยังจะมาตลกอีก กูขอโทษนะเต เพราะกูคนเดียวมึงเลยต้องมาซวยแบบนี้
ไม่ใช่ความผิดมึง ไอ้พวกนั้นมาเลวทั้งฮะ โอ้ยอย่าชวนคุยเยอะกูเจ็บปะ
อุ๊บ
เป็นไรอีเจนนาซีซี
เหม็น เหม็นกลิ่นยา อ้วก โอกก
เจนจิราอาเจียนจนหมดไส้หมดพุง ตัวอ่อนระทวยพยาบาลรีบวิ่งเข้ามาดู
คุณคะ เป็นอะไรไหมคะหน้าซีดมากเลยค่ะ
ผม ผมเวียนหัว เหม็นกลิ่นยา รู้สึกเหมือนโลกหมุน
เฮ้ยมึงไม่เคยแพ้กินยานี่หว่า ปกติมึงที่จะตายหรือว่ามึงเครียดจนลงกระเพาะ
เจน เจนเป็นอะไร ทำไมนาซีแบบนี้
คุณแจ็คสัน ผม ผมเวียนหัว คลื่นไส้
หมอมีผมเป็นอะไร
ใจเย็นนนะครับคุณ คนไข้มีอาการคลื่นไส้เวียนหัวหน้ามืด
หมอชะงักสังเกตอาการบางอย่าง กลิ่นฟีโรโมนของเจนจิราดูหอมหวาน ผิดปกติและชีพจรเต้นเร็วแบบแปลกๆ
เออขอโทษนะครับ คนไข้เป็นโอเมก้าใช่ไหมครับ
ใช่ถามทำไม รีบรักษาเขาสิ
ช่วงนี้คนไข้มีอาการเหม็นกลิ่นแปรกบหรือหงุดหงิดง่ายบ้างไหมครับ แล้วขอโทษที่ต้องถามตอนลงๆนะครับ ครั้งสุดท้ายที่มีเพศสัมพันธ์กับคุณผู้ชายคือเมื่อไหร่ครับ
เออน่าจะสองสามอาทิตย์ ก่อนที่เจอกันครั้งแรก
แจ็คสันนึกย้อนไปถึงคืน one night stand ที่ทำให้เขาตามหาเจนจิราจนเจอ
คุณครับถึงห้องคุณ แล้วผมกลับก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิ
นี่คุณจะทำอะไรผมเนี่ย
ก็ทำแบบนั้นล่ะ
ผมว่าคุณเมามากละ อย่าอยากเข้ามานะผมมีพระ
ผมไม่ใช่พีเนที่จากตัว มาเป็นมีพีเนเจ้าโอเมก้าน้อยชอมพี
หาหมอหมายความว่า
อาการเบื้องต้นคล้ายคนแพ้ท้องครับ เดี๋ยวหมอจะขอเจาะเลือดไปตรวจให้แน่ใจนะครับ แต่จากประสบการณ์หมอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือยินดีด้วยครับ คุณกำลังจะมีน้อง
เฮ้ยย่อยอีเจนทอง ล้านกูมาแล้วโว้ยย่อยโว้ยจะป่า
แจ็คสันยืนนิ่งค้างเหมือนถูกสาป มองหน้าเจนจิราสลับกับหน้าท้องแบนราบมือไม้สั่น
ท้องเจนคุณท้อง
เจนจิราน้ำตาไหลออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเสียใจ มือลูบท้องตัวเองเบาๆ
ลูก ลูกเหรอครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณเจนผมสัญญา ผมจะปกป้องลูกกับคุณด้วยชีวิต จะไม่มีใครมาแตะต้องพวกคุณได้อีกเด็ดขาด เจนเจนหมอมีผู้เป็นลม
พักฟื้น วี วี พี โรงพยาบาลเอกชน ตกแต่งหรูหราเหมือนโรงแรมห้าดาว เจนจิราค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมา แสงแดดอ่อนๆยามเช้าลอดผ่านผ้าม่านเข้ามา
ที่นี่
ดูแล้วเหรอครับคนเก่ง หิวน้ำไหม
คุณแจ็คสัน คุณไม่ได้นอนเลยเหรอครับ
อย่าเพิ่งลุกพูดพลาดครับ หมอบอกให้คุณขยับตัวช้าๆผมไม่กล้านอนหรอก ผมกลัวว่าตื่นมาแล้วเรื่องเมื่อวาน จะเป็นแค่ความฝัน
เรื่องเมื่อวานเรื่องลูก ตกลงว่าจริงเหรอครับ
จริงครับหมอยืนยันแล้ว อายุครรภ์สี่สัปดาห์ เจ้าตัวเล็กมาอยู่กับเราแล้วนะเจน
ตัวแค่นี้เองฮึก เขาจะปลอดภัยไหมครับ ในเมื่อสถานการณ์รอบตัวเราเป็นแบบนี้
เขาต้องปลอดภัย ผมสั่งคนคุ้มกันหน้าห้องไว้สิบคน ทางเดินอีกยี่สิบคน และที่จอดรถอีกสามสิบคน แม้แต่มดตัวเดียวขอลอดเข้ามา ไม่ได้ถ้าผมไม่อนุญาต เลิกกังวล และคิดเรื่องที่รู้กันดีกว่าไหม
รีบเหรอครับเพิ่งเดือนเดียวเอง อีกอย่างผมห่วงไอ้เต มันเป็นยังไงบ้าง
เทปไทยดีครับนอนอยู่ห้องข้างๆบนอยากกินส้มตำปูปลาร้าแต่หมอ ให้กินข้าวต้มเลยอาละวาดใหญ่เลย
คุณป้าคะ คุณป้าจะนั่งใจเย็นอยู่แบบนี้เหรอคะ สายข่าวบอกว่านางเจนจิรามันทอง มันท้องกับพี่แจ็คสันจริงๆ ถ้ามันคลอดออกมา พี่แจ็คสันต้องยกสมบัติให้มันหมดแน่ๆ แล้วรำพึงล่ะคะ
หยุดเดินไปเดินมาสักทีรำพึง ฉันเวียนหัว ฉันรู้แล้ว รู้ตั้งแต่หมอเซ็นใบรับรองแพทย์แล้ว
นั้นเราต้องส่งคนไปจัดการมันค่ะ เอาให้แท้งไปเลย หรือไม่ก็เก็บมันทั้งแม่ทั้งลูก
โง่เขลา ถ้าทำแบบนั้นแต่แจ็คจะรู้ทันทีว่าเป็นฝีมือเรา คราวนี้มันจะไม่ใช่แค่ตัดแม่ตัดลูก แต่มันจะฆ่าเราจริงๆ เราต้องเปลี่ยนแผน
แผนอะไรคะ
น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง ในเมื่อมันท้อง เราก็ต้องแสดงความยินดีกับมันสิ
คุณป้าจะให้รำพึงไปยินดีกับมารหัวคนน่าหรอคะ ไม่มีทาง
ฟังให้จบ เราจะแกล้งทำเป็นยอมรับ แกล้งทำเป็นสำนึกผิด ขอโทษมัน เพื่อให้ตาแจ็คตายใจ พอเราเข้าถึงตัวมันได้เมื่อไหร่ ยาบำรุงครรภ์สูตรพิเศษของตระกูลเรา จะช่วยให้มันค่อยๆหมดแรง และเด็กในท้องก็จะหลุดออกมาเองตามธรรมชาติ โดยที่ไม่มีใครสงสัย
ร้ายกาจมากค่ะ คุณป้า แบบนี้สิกะถึงสมกับเป็นแม่ของมาเฟีย รำพึงจะช่วยเองค่ะรำพึงจะเล่นบทน้าสาวผู้ใจดีให้สมบทบาทเลย
กลับมาที่โรงพยาบาล แจ็คสันกำลังป้อนแอปเปิลให้เจนจิรา เสียงโทรศัพท์แจ็คสันดังขึ้น หน้าจอโชว์เบอร์ คุณหญิงแม่
แม่โทรมา
รับเถอะครับ ยังไงท่านก็เป็นแม่ อย่าตัดขาดกันเลยนะครับเพื่อลูกของเรา ลูกจะได้มีคุณย่า
ครับแม่มีอะไรจะด่าผมอีก
แจ็ค ฮึก แม่ได้ข่าวแล้ว เรื่องหนูเจนท้อง
แล้วไงครับแม่จะบอกให้ผมเอา เด็กออกเรือฟันไปเถอะ
ไม่ใช่ แม่ แม่แค่อยากโทรมาขอโทษ แม่ผิดไปแล้วตาแจ็ค พอแม่รู้ว่ากำลังจะมีหลาน แม่ถึงได้คิดได้ เลือดเนื้อเชื้อไขของตระกูลหวัง แม่จะเกลียดลงได้ยังไง ฮึก แม่ขอโทษที่เคยทำร้ายหนูเจน แม่ขอโอกาส ขอไปเยี่ยมหลานได้ไหม
แม่พูดจริงเหรอ
สาบานต่อหน้าพะเลยลูก แม่แค่อยากเห็นหน้าหลาน แม่แก่แล้ว ไม่อยากตายไปโดยที่ลูกเกลียด แม่สั่งให้แม่บ้านตุ๋นซุปไก่ดำกับยาจีนบำรุงครรภ์ไว้ให้หนูเจนด้วย ให้แม่เข้าไปหาเถอะนะ
ขอได้ครับแม่แต่ผมบอกไว้ก่อน ถ้าแม่หรือรำพึงทำอะไร ทุกติกแม้แต่นิดเดียวโอกาสครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย
จะลูก ขอบใจนะลูก แม่จะรีบไปเดี๋ยวนี้เลย
เจนคุณแน่ใจนะผมรู้สึก แปลกๆแม่ไม่เคยยอมแพ้อะไรนะขนาดนี้
คนเราเปลี่ยนกันได้นะครับคุณแจ็คสัน พอรู้ว่าจะมีหลานท่านอาจจะใจอ่อนจริงๆ ก็ได้เราต้องระวังตัว แต่ก็อย่าเพิ่งมองท่านในแง่ร้ายเกินไปเลยครับ
จิตใจคุณดีเกินไปถ้าแม่มา ผมจะประกบไม่หันท้าท่านทารำพึงมาด้วย ผมจะไม่ให้รำพึงเข้าห้องเด็ดขาด
สามสิบนาทีผ่านไป
หนูเจน ป้า เอ้ย แม่ ขอโทษนะลูก ที่ผ่านมาแม่หน้ามืดตามัว เจ็บตรงไหนไหมลูก
สวัสดีครับคุณท่าน เอ้ยคุณแม่ ผมไม่เป็นไรครับขอบคุณที่เป็นห่วง
เรียกแม่เถอะ นี่แม่ตื่นมาตุ๋นซุปไก่ดำผสมสมุนไพรจีนตั้งแต่ตีสี่ มันดีต่อเด็กในท้องมากนะลูก แจ็ค ตักให้เมียกินสิลูก กำลังร้อนร้อน
กลิ่นหอมดีครับ
แจ็คสันทำท่าจะตักชิมก่อน
อุ้ย ตาแจ็คกินไม่ได้นะ
ทำไมครับ มียาพิษเหรอ
จะบ้าเหรอ นี่มันยาบำรุงสำหรับ คนท้องผู้ชายกินเข้าไปเดี๋ยวฮอร์โมน แปรปรวนนะลูกให้หนูเจนกินคนเดียวเถอะ ของดีหายากนะ
ขอบคุณครับแม่ ดูน่าอร่อยจัง
แจ็คสันตักซุปขึ้นมาเป่าให้หายร้อน แล้วยื่นไปจ่อที่ปากของเจนจิรา เจนจิราอ้าปากรับน้ำซุปสีเข้มไหลลงคอ
กินเยอะๆนะลูก จะได้ ไปสบายเอ้ย สบายตัว
อร่อยครับแต่รสชาติมันเฝื่อนๆ นิดหน่อยนะครับ
เป็นรสของสมุนไพรจ้า กินให้หมดนะลูก เพื่อหลานย่า
โปรดติดตามตอนต่อไป ใครชอบอย่าลืมกดติดตามไว้นะ แล้วใครดูจบพิมพ์ว่าต่อสี่